เส้นทางชีวิตหลวงปู่เณรคำ กับหนทางสู่คุก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ปิดตำนานไอ้คำเมียแปดลูกสอง จากผ้าเหลืองสู่เรือนจำ เส้นทางชีวิตหลวงปู่เณรคำกับจุดจบในคุก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นชีวิตจากป่าช้าสู่วิถีธรรม กลายเป็นพระภิกษุผู้ได้รับการยกย่องว่าศักดิ์สิทธิ์เหนือความธรรมดา ก่อนจะทะยานสู่จุดสูงสุดด้วยบารมีล้นฟ้า เงินทองไหลมาเทมา พร้อมโครงการศักดิ์สิทธิ์พันพันล้าน แต่ใครจะคิดว่าเบื้องหลังจีวรห่มกายกลับซ่อนความลับดำมืดไว้มากมาย หลวงปู่เณรคำหรือไอ้คำ จากพระผู้เป็นความหวังของชาวบ้าน กลับกลายเป็นบุคคลอื้อฉาวผู้มีเมียถึงแปดคนลูกสองคน ถูกฟ้องร้องคดีพรากผู้เยาว์กระทำชำเราฟอกเงินฉ้อโกง และหลบหนีออกนอกประเทศ ใช้ชีวิตหรูหราในบ้านหลังใหญ่บนยอดเขาในอเมริกา พร้อมฝูงรถหรูและทรัพย์สินกว่าร้อยล้านบาท แต่สุดท้ายความจริงก็ตามทัน เจ้าหน้าที่สามารถตามจับตัวได้ที่สหรัฐอเมริกา พร้อมคำพิพากษาจำคุก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ปิดฉากตำนานพระผู้เปี่ยมบุญ ที่แท้คือนักต้มตุ๋นพันล้าน ก่อนจะดังเป็นพลุแตกและกลายเป็นหลวงปู่เณรคำที่ใครๆก็พูดถึง ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือตราหน้าด่า เด็กคนนี้คือวิรพลสุขผล เด็กบ้านบ้านจากบ้านทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบล เขาเกิดในครอบครัวชาวนา ครอบครัวของเณรคำก็เรียกได้ว่าชีวิตไม่ง่าย พ่อแม่มีลูกห้าคนเณรคำเป็นคนที่สี่ ตอนนี้พ่อแม่กับพี่ชายสองคนก็จากโลกนี้ไปแล้ว เหลือพี่ชายอีกคนกับน้องชายอีกหนึ่ง แต่สิ่งที่โคตรไม่ธรรมดาก็คือเด็กคนนี้ดันมีรสนิยมแปลกแตกต่างจากเพื่อนวัยเดียวกัน ตอนอายุ สิบห้า ปีคนอื่นเล่นเกมจีบสาวแต่วิรพลเลือกนั่งสมาธิกลางป่าช้า จริงจังแค่ไหนคิดดูเอา แล้วก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะหลังจากนั้นไม่นานเขาก็บวชเป็นสามเณรและออกธุดงค์ตลอดไปทั่ว กระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เณรคำในวัยหนุ่มก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสอย่างเป็นทางการณวัดป่าดอนธาตุอำเภอพิบูลมังสาหาร ใครจะรู้ว่าจากเด็กที่ชอบนอนในป่าช้า จะกลายมาเป็นพระชื่อดังที่คนทั้งประเทศรู้จัก ไม่ว่าจะเพราะเรื่องธรรมะหรือเรื่องบ้าๆบอๆก็ตาม หลังจากธุดงค์มาเรื่อยๆเณรคำก็ตัดสินใจย้ายรัง มาปักหลักตั้งสำนักสงฆ์ใหม่ฝั่งแม่น้ำมูลแถวบ้านโนนจานตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ทำทีเป็นพระสายป่าโปรไฟล์สะอาดนั่งสมาธิปล่อยของแบบธรรมะจัดหนัก แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังผ้าเหลืองดันมีของลับซ่อนไว้ ที่นั่นเองเณรคำได้รู้จักกับเด็กหญิงคนหนึ่งอายุแค่ สิบสาม ปีเศษ เธอมาทำบุญกับยายตามปกติ แต่ดันกลายเป็นเมียเณรแบบงงๆ สนิทกันชนิดที่พระก็พระ แต่ใจแม่งเป็นคนเต็มตัว จนสุดท้ายเลยเถิดถึงขั้นซ้ำกันจริงจังมีลูกชายโผล่มาหนึ่งคน หลังจากนั้นก็ย้ายหนีไปอีก ย้ายไปจำพรรษาที่วัดป่าบ้านยาง กลางป่าช้าระหว่างบ้านยางกับบ้านดู่ ตำบลยางอำเภอกันทรารมจังหวัดเดิม อยู่ตรงนั้นแค่สองปีแต่เณรคำแม่งดังเป็นพลุแตก ทำไมถึงดัง ก็เพราะหวยแม่งเข้าเป้าโคตรแม่น ชาวบ้านแห่มาขอเลขเด็ดกันทุกงวด วัดกลายเป็นสนามหวยมากกว่าสนามธรรมะ ยังไม่พอแค่นั้น วัตถุมงคลที่หลวงปู่เณรคำปลุกเสกก็มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยม แบบใครได้ไปคือมีแต่คนรักคนหลง ทหารตำรวจข้าราชการผู้ใหญ่ในจังหวัด พากันแห่มากราบไหว้มาขอเป็นศิษย์หัวปักหัวปำ เงินเริ่มไหลเข้าเป็นกอบเป็นกำ เณรคำเริ่มแต่งวัดหรูหรา วัตถุมงคลที่ราคาแพงกว่าไอโฟนที่ผลิตจากทองคำ คนแห่หลงเชื่อศรัทธาเหลือล้น ต่างพากันจับจองเป็นเจ้าของ แต่โลกไม่ได้สวยขนาดนั้นเสมอไป เพราะวัดที่เณรคำอยู่ดันตั้งอยู่ในป่าช้าซึ่งเป็นที่สาธารณะ ชาวบ้านหลายคนเริ่มไม่โอเคมองว่าไอ้เณรนี่มายึดที่ แถมเอาเงินคนมาหากินบนศรัทธา เรียกง่ายๆคือแม่งรวยเพราะหวยไม่ใช่เพราะธรรมะ เลยเกิดการแบ่งออกเป็นสองขั้ว ฝ่ายแรกอยากให้มันออกไปจากป่าช้า ฝ่ายสองลูกศิษย์และชาวบ้านที่คลั่งเณรคำ ยอมสู้ตายถวายวัดไม่ยอมให้ขับไล่ เรื่องบานปลายชาวบ้านทะเลาะกันเองหลายรอบ จนตำรวจสถานีตำรวจภูธรกันทรารมต้องเข้ามายืนงงในดงพระ คอยระงับเหตุเพราะความศรัทธาเริ่มกลายเป็นศึกกลางชุมชน หลังเจอแรงต้านจากชาวบ้านจนต้องยอมสละบัลลังก์ป่าช้า เณรคำก็ไม่สิ้นลายเพราะมีสองสาวใหญ่ใจบุญ นางเหนาะกับนางลอนมนัสจัดเต็มบริจาคที่ดินแปลงใหญ่ให้แบบฟรีๆ ซึ่งใกล้ป่าช้าบ้านยาง แล้วท่านเณรก็ไม่รอช้า สร้างอาณาจักรใหม่ขึ้นมาทันทีในนามวัดป่าขันติธรรม แล้วเขาก็จัดใหญ่ใส่เต็มทันที พระแก้วมรกตจำลององค์ใหญ่ที่สุดในโลก ของใหญ่ต้องใช้เงินใหญ่ เณรคำเลยเปิดแคมเปญสุดอลังการภายใต้ชื่อมหากฐินทาน จัดงานระดมทุนโคตรยิ่งใหญ่ คนจากทั่วสารทิศพากันแห่มาทำบุญแบบไม่มีใครเอะใจเลยว่า มันจะเป็นบุญลวงโลก งานที่โคตรจะเป็นกระแส คือมหากฐินทานยักษ์ที่วัดป่าขันติธรรม ต้นกฐินสูงลิบเก้าเมตรตั้งเรียงรายถึงสามสิบหกต้น เงินสดรวมแล้วกว่าห้าสิบเจ็ดล้านบาท ยังไม่พอยังมีทองคำอีกสิบเอ็ดกิโลกรัม คนมุงแน่นวัดเหมือนแจกไอโฟนฟรี พอได้เงินเยอะแล้วอะไรๆก็ง่าย เณรคำผุดโปรเจกต์ต่อเนื่องรัวๆ สร้างเศียรพระด้วยทองคำแท้ๆหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล รับบริจาคทองอีก เก้าพัน กิโลเพื่อหลอมเป็นชฎาครอบพระเศียร โปรเจกต์ต่อมาสร้างมหาวิหารหรูหราครอบองค์พระ ราคาแพงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท บอกเลยว่านี่คือยุคทองของเณรคำ แบบทองแทบถมหลังคาวัดเงินไหลมาเป็นน้ำตก แต่พอเวลาผ่านไปโปรเจกต์พระแก้วมรกตสุดเวอร์กลับไม่คืบหน้า แล้วอะไรคือปัญหา คำตอบคือเณรคำเอาเงินไปซื้อรถหรู ไม่ใช่คันสองคันนะแต่เหมาเป็นสิบ รถแบรนด์หรูๆไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม เล็กซัส จอดเรียงเต็มลานวัด แล้วไม่ได้เก็บไว้ดูเองเฉยๆ ยังเอาไปแจกพระผู้ใหญ่แบบใครดีใครได้ แค่นั้นยังไม่พอ พี่แกยังเอาเงินไปสร้างบ้านตัวเองหลังโตที่บ้านทรายมูลบ้านเกิดตัวเองอีกด้วย จัดเต็มทั้งตึกหรูที่ดินเพียบ อ้างว่าสร้างมูลนิธิแต่ความจริงคือแค่ฐานบัญชาการส่วนตัว แถมยังทะลุทวีป เณรคำเอาเงินอีกส่วนไปซื้อบ้านหลังใหญ่บนเนื้อที่กว่า สอง เอเคอร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา บ้านหลังนี้ว่ากันว่าใหญ่โคตร สวยโคตรหรูโคตร เหมือนคฤหาสน์ดาราฮอลลีวูด พูดง่ายๆพระองค์นี้ใช้ศรัทธาเป็นเครื่องมือ และใช้คำว่าบุญเป็นใบเบิกทางไปสู่โลกของความฟุ่มเฟือยจนสุดขอบฟ้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดปรากฏการณ์สะเทือนวงการสงฆ์ ชื่อของเณรคำกลายเป็นกระแสร้อนแรงบนโลกโซเชียล เมื่อภาพชุดสุดอื้อฉาวถูกเผยแพร่ออกมา ไม่ใช่ภาพทำบุญหรือเทศนาใดๆ แต่เป็นภาพที่เณรคำนั่งเอนกายอย่างหรูหราในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ห้อมล้อมด้วยลูกศิษย์ในเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรูหรา ขบวนรถยนต์หรูระดับซุปเปอร์คาร์ที่แห่ตามกันเป็นขบวนยาว ทำให้ใครหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า นี่หรือคือสมณเพศ กระแสยิ่งทวีความร้อนแรงเมื่อมีภาพหลุดชายหน้าคล้ายเณรคำ นอนอยู่บนเตียงกับผู้หญิงคนหนึ่ง เณรคำออกมาแถลงอ้างว่าชายในภาพคือนายสุริน้องชายของตนเอง แต่คำอธิบายดูจะไม่สามารถดับไฟสงสัยของสังคมได้ ไม่นานเรื่องราวก็ร้อนขึ้นอีกระดับ เมื่อหญิงสาววัยเพียง สิบสี่ ปีออกมาเปิดโปงว่า เธอเคยมีความสัมพันธ์กับเณรคำจนมีลูกชายด้วยกัน เธอยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทพร้อมหลักฐานแน่นหนา ดี เอส ไอ ไม่อยู่เฉยลงมือสืบสวนอย่างเร่งด่วน และสามารถรวบรวมหลักฐานทางพันธุกรรมได้สี่ชิ้น หนึ่งในนั้นคือปลายซิก้าที่เณรคำเคยสูบและมอบให้ลูกศิษย์เก็บไว้บูชา ยังรวมถึงเศษจีวรอีกสองชิ้นและพระเครื่องรุ่นดอกบัวคู่รุ่นพิเศษ ผลตรวจชี้ชัด ดี เอ็น เอ ที่พบบนปลายซิก้าตรงกับเด็กชายที่อ้างว่าเป็นลูกชายของเณรคำแบบไม่ผิดเพี้ยน ความจริงเริ่มเผยโฉมผู้ชายในผ้าเหลืองคนนี้คือพ่อของเด็กจริง ทุกอย่างนำไปสู่การดำเนินคดีครั้งใหญ่ เณรคำถูกตั้งข้อหากระทำชำเราเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และข้อหาพรากผู้เยาว์ ทั้งหมดกลายเป็นคดีสำคัญระดับประเทศที่ใช้ยื่นขอส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดน แต่แล้วเขาหลบหนีขณะคดีเริ่มสั่นสะเทือนในสังคมไทย เณรคำกำลังใช้ชีวิตสงบสุขอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ก่อนจะบินข้ามโลกไปสหรัฐอเมริกา แอบซ่อนตัวในวัดป่าขันติธรรมลอสแองเจลิส ที่นั่นเขามีบ้านหรูอยู่บนยอดเขา ซึ่งซื้อไว้นานหลายปีราวกับวางแผนหลบหนีไว้นานแล้ว ความจริงที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ผ้าเหลืองค่อยๆถูกกระชากออก เณรคำหรือไอ้คำ กลายเป็นภาพแทนของพระเฉาแห่งศตวรรษ ไม่ใช่แค่มีหญิงสาวคนเดียวในชีวิต แต่มีถึงแปดคนและมีลูกถึงสองคน ไม่จบแค่นั้นเขายังใช้เงินที่ญาติโยมบริจาคมาด้วยศรัทธาไปสร้างวิมานรักสุดอลังการ บ้านหรูรถยนต์หรูและของใช้สุดฟุ่มเฟือย ถูกจัดสรรให้เมียทุกคนอย่างทั่วถึง ราวกับมหาเศรษฐีมากบารมีแห่งวงการบาป ดี เอส ไอ เปิดโปงข้อมูลสุดช็อก บัญชีธนาคารกว่า สี่สิบเอ็ด บัญชีถูกใช้ซุกซ่อนเงินบริจาคอย่างเป็นระบบ กรุงศรีอยุธยา สี่ บัญชี กสิกรไทย สอง บัญชี กรุงเทพ แปด บัญชี ไทยพาณิชย์ถึง ยี่สิบเจ็ด บัญชี และยังมีทรัพย์สินหรูหราอีกเพียบ บ้านสองหลังสุดอลังการ รถยนต์ระดับซุปเปอร์คาร์ โรลส์รอยซ์เฟอร์รารี่ฮัมเมอร์ รถจักรยานยนต์รถกระบะและรถหรูอีกนับสิบคัน มูลค่ารวมเบื้องต้นกว่า สองร้อย ล้านบาท และยังมีเงินสดอีกหลายร้อยล้านบาทที่เณรคำยักย้ายถ่ายเทออกนอกประเทศไปไว้ที่สหรัฐอเมริกา ราวกับรู้ล่วงหน้าว่าวันแห่งการถูกจับกำลังจะมาถึง ดี เอส ไอ จึงไม่รอช้า ออกหมายจับทันทีใน ห้า ข้อหาใหญ่ ทั้งฉ้อโกงพรากผู้เยาว์และอีกหลายคดีร้ายแรง แต่ตอนนั้นเณรคำได้เผ่นหนีข้ามโลกไปตั้งหลักอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาแห่งความยุติธรรมก็มาถึง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ของสหรัฐตามรอยจนเจอ และสามารถจับกุมตัวเขาได้ในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย หลังจากหลบหนีความผิดข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่ถึงสหรัฐอเมริกา ในที่สุดเณรคำก็หนีกรรมไม่พ้น เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลแคลิฟอร์เนียมีคำสั่งส่งตัวนายวิรพลสุขผลกลับไทย เพื่อให้รับผิดในทุกข้อหาตามที่ ดี เอส ไอ ตามล่ามาตลอด สี่ ปีเต็ม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เที่ยวบินพิเศษพาเณรคำมาถึงไทยอย่างเงียบงัน แต่บรรยากาศนั้นกลับร้อนแรงสุดขีด ยังห่มผ้าเหลืองอยู่เต็มยศแต่ไม่รอด เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าดำเนินการทันที แจ้งมติคณะสงฆ์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีว่า เณรคำปาราชิกแล้ว สิ้นคำพิพากษาทางสงฆ์ เณรคำจึงยอมสละจีวรเปลี่ยนมาใส่ชุดขาว กลายเป็นฆราวาสเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างเต็มตัว เณรคำถูกดำเนินคดีใน ห้า ข้อหาใหญ่ พรากผู้เยาว์ กระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ป้อนข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และฟอกเงิน แม้จะให้การปฏิเสธทั้งหมดพร้อมขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น อย่างไรก็ตามคดีอนาจารเด็กบางข้อหานั้น เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จึงหมดอายุความ และอัยการสั่งยุติการดำเนินคดีในส่วนนั้น เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันแห่งคำตัดสินสุดยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์คดีพระฉาว ณ ห้องพิจารณาคดีศาลอาญา ได้อ่านคำพิพากษาที่อัยการฝ่ายคดีพิเศษสี่เป็นโจทยื่นฟ้อง นายวิรพลสุขผลหรืออดีตหลวงปู่เณรคำวัย สามสิบเก้า ปี ข้อหาฉ้อโกงประชาชน ยี่สิบเก้า กระทงกระทงละ สาม ปีรวม แปดสิบเจ็ด ปี พรบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง กระทง สาม ปี ฟอกเงิน สิบสอง กระทงกระทงละ สอง ปีรวม ยี่สิบสี่ ปี รวมโทษทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี แต่ตามกฎหมายไทยแม้จะผิดหลายกระทงแต่โทษสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ปี เณรคำจึงถูกตัดสินจำคุกจริง ยี่สิบ ปีเต็ม พร้อมให้ชดใช้เงินแก่ผู้เสียหาย ยี่สิบเก้า รายตามจำนวนเงินที่ได้ฉ้อโกงไป สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จากผ้าเหลืองผู้ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นชุดนักโทษในเรือนจำ จากคำเทศบนธรรมะสู่คำพิพากษาในศาลอาญา จากศรัทธากลายเป็นบาปที่ต้องชดใช้ไปจนสิ้นลมหายใจ เรื่องราวของเณรคำคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจน ว่าทุกการกระทำย่อมมีผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในคราบของผู้ทรงศีลหรือผู้ที่อยู่ในตำแหน่งแห่งความเคารพนับถือ หากหลงทางไปในเส้นทางแห่งความโลภและการโกหก จะต้องพบกับบทลงโทษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะเริ่มต้นจากผ้าเหลืองที่เปรียบเสมือนกรอบปกป้องทางจิตใจและสังคม แต่เมื่อเลือกเดินทางบาป การถูกตัดสินให้ชดใช้กรรมในชั้นศาลและในเรือนจำก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความศรัทธาและความน่าเชื่อถือไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินทองหรืออำนาจ แต่ต้องรักษาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและการกระทำที่ถูกต้อง ดังคำกล่าวของพระพุทธองค์ที่ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าชีวิตจะรุ่งโรจน์หรือมืดมน สิ่งที่เราทำในวันนี้คือสิ่งที่จะย้อนกลับมาหาเราในวันหน้า เรื่องราวของเณรคำจึงไม่ใช่เพียงแค่ข่าวเช้าธรรมดา แต่เป็นกระจกสะท้อนความจริงของมนุษย์ ที่ต้องมีสติและความรับผิดชอบในทุกก้าวของชีวิต ปิดตำนานไอ้คำเมียแปดลูกสอง หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ